Being creative.
สวัสดีครับทุกคนผมอิงนะครับในวันนี้ผมจะไปเล่นเกม Line Rangers ในคลิปที่สองนะครับซึ่งในคลิปนี้นะผมก็จะมาขึ้นระดับ Master นั่นเองนะฮะคือจริงๆผมขึ้นระดับ Master ได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะแต่ว่าผมตั้งใจว่าผมจะมาแบบขึ้นระดับ Master ในคลิปด้วยไงก็เลยแบบเอองั้นงั้นขอมางั้นขอมาขึ้นระดับ Master ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะบางคนอาจจะยังไม่ยังไม่เข้าใจว่าผมพูดอะไรก็อ่ะก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคอ่ะก็ตอนนี้ก็อ่ะรอณตอนนี้ก็เป็นวันที่สองสำหรับ ไอ ดี ใหม่แล้วนะฮะอ่ะ แล้วก็เมื่อวานนะหลังจากที่ได้ปิดคลิปไปตอนเลเวลสิบแปดนะผมก็ได้ไปเล่นมาอีกเยอะมากเลยนะจนตอนนี้เลเวลเก้าสิบสี่เรียบร้อยแล้วนะฮะคือจริงๆแล้วผมเลเวลมากกว่านั้นได้นะคือผมคือเมื่อวานอะคือผมเล่นไปแค่ไปแค่นิดเดียวก็เลเวลเก้าสิบสี่แล้วอะเออนั่นแหละจริงๆแล้วเมื่อวานถ้าเกิดว่าผมนั่งเล่นอยู่ตลอดเลยนะป่านนี้ผมน่าจะขึ้น super master ไปแล้วแหละนะแต่ว่าคือผมยังไม่ได้เล่นเยอะมากไงเพราะคือผมผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นก่อนนั่นแหละครับนะเออนั่นแหละแล้วก็เพื่อ quest พวกนี้นะฮะผมก็ได้ทำเสร็จไปเยอะมากๆแล้วจนเพชรของผมตอนนี้มีทั้งหมดหกร้อยกว่าแล้วนะฮะคือจริงผมทำคือจริงมันเยอะกว่านั้นได้แต่ว่าคือผมแบบเก็บเอาไว้ทำในคลิปเนี่ยนั่นแหละเออคือจริงจะไปเล่นนอกรอบหาเพชรคือเนี่ยเลเวลเนี่ยเลเวลตัวนี้คือจริงผมสามารถขึ้น master ได้ตั้งแต่ตอนเมื่อวานนะเมื่อวานพออัดคลิปเสร็จผมไปเล่นเสร็จเนี่ย เมื่อวานพอผมอัดคลิปเสร็จเนี่ยแล้วพอแล้วพอผมไปเล่นเนี่ยคือจริงแล้วผมก็สามารถขึ้น master ได้แล้วนะแต่ว่าผมแบบผมเลยผมแต่แต่ว่าคือผมตัดสินใจว่าผมจะมาขึ้น master ในคลิปดีกว่านะนั่นแหละครับนะอ่ะแล้วก็ตรงนี้อัปเกรดนะตอนนี้ป้อมของผมนะก็มีทั้งหมดหกรูเรียบร้อยแล้วนะฮะ แบบยิงขีปนาวุธหกชิ้นนะเออนั่นแหละครับนะอ่ะก็เงินตอนนี้ก็เริ่มหมดแล้วนะฮะนั่นแหละโอเคครับก็ อ่ะเดี๋ยว stage หลักของผมนะตอนนี้ผมอยู่ด่านที่เท่าไหร่ก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้เมื่อวานคือเมื่อวานคือเปิด เอ เอฟ เค ไว้โอเคอ่ะณตอนนี้ผมอยู่ด่านที่เก้าสิบเอ็ดนะคือจริงๆแล้วเมื่อวานคือจริงๆแล้วเมื่อวานอ่ะคือถ้าผมนั่งเล่นไปเรื่อยทั้งวันนะผมสามารถขึ้นด่านสองร้อยกว่าได้เลยนะฮะแต่ว่าคือผมไม่ได้นั่งเล่นทั้งวันไงเพราะผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นบ้างไงเออผมเลยเล่นแค่นิดหน่อยนั่นแหละครับนะเล่นแค่นิดหน่อยอย่างนี้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะฮะอ่า โอเคครับอ่ะ ก็ตอนนี้ผมอยู่เลเวลเก้าสิบสี่นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวในคลิปนี้เรามาขึ้นเลเวล master กันนะฮะอ่ะแล้วก็ พี วี พี ก็ เดี๋ยวนะ reset ลีกใหม่เรียบร้อยนะฮะอ่ะโอเคครับตอนนี้คือไม่มีถ้วยอะไรเลยนั่นแหละครับนะอ่ะแล้วก็เมื่อวานผมก็ได้ไปคือเนี่ยคือ quest เนี่ยคือไปหนึ่ง <coughs> ผมจามอีกแล้วนะฮะจาม moment อ่านั่นแหละครับนะช่วยเหลือสมาชิกกิลสิบคนนะซึ่งผมยังไม่ได้เข้ากิลนะฮะถามว่าทำไมไม่เข้านะฮะคือมัน นี่ไงหากออกจากกิลแล้วไม่สามารถเข้าร่วมกิลได้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะถามว่าผมออกจากกิลไปตอนไหนนะฮะคือว่าคือว่าเมื่อวานอ่ะคือผมไปเข้ากิลของตัวเองไงคือกิลของผมอ่ะ น่ะนี่นี่ไงผมได้เพิ่มเพื่อนไปเรียบร้อยแล้วนะนี่ก็คือ ไอ ดี หลักของผมนะนี่ไงนะอ่ะเนี่ย เนี่ยศูนย์เก้าทักษโดนเนี่ยอ่ะอันนี้ไงอันนี้คือ ไอ ดี หลักของผมนะซึ่งตอนแรกผมก็ได้ไปเข้ากิล ไอ ดี หลักของผมแล้วแต่ว่าคือพอดีว่าคือผมลืมว่ามันแบบมันมี quest แต่ว่าคือพอผมเข้ากิลเสร็จแล้วเนี่ย quest ต่อไปคือให้กดช่วยเหลือก็คือในกิลแบบคือในกิลมันจะมีแบบมันจะมีปุ่มกดสนับสนุนใช่ไหมนั่นแหละเออเราต้องกดให้ได้สิบคนซึ่งสิบคนนั้นนะคือในกิลคือในกิลผมอ่ะมันมีแค่ผมคนเดียวไงที่เราที่เราสามารถกดแบบสนับสนุนได้เออนั่นแหละครับนะแล้วคือถ้าผมต้องรอสิบวันเนี่ยคือมันเสียเวลาเกินไปไงผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกจากกิลผมก่อนแล้วก็ต้องรออีกตั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วค่อยเข้ากิลใหม่พอเข้ากิลใหม่พอกดสนับสนุนเสร็จปุ๊บก็ค่อยออกแล้วมาเข้ากิลผมเหมือนเดิมนะฮะผมว่าผมจะอยู่กิลตัวเองดีกว่านะนั่นแหละครับนะอืม แล้วก็ตัวนี้เลื่อนผมนะ น่านี่คือ ไอ ดี หลังผมนะก็ตัว อ่ะตัวละครก็ตามนี้เลยนะนี่คือ ไอ ดี หลังของผมนะฮะคือจริงๆแล้วตัวนี้เลื่อนเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าล้านนะแต่ทำไมพอมาดูในเครื่องนี้มันหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านวะนี่ก็เหมือนกันจริงๆแล้วมันห้าล้านห้ามั้งแล้วก็เลือกสี่สิบสี่ล้านแต่ว่าทำไมมันตอนนี้มันเหลือแค่นี้วะ ไม่รู้สินะอ่ะโอเคครับอ่ะก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรนะโอเคครับอ่ะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เรามาขึ้นระดับ Master กันนะก็เดี๋ยวผมกดใช้ boost อี พี เลยก็แล้วกันนะนี่ผมมี booster อี พี อยู่แล้วที่เกมเขาแจกมาให้อ๋อตั้งหนึ่งวันเลยเหรอโอเคครับอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเห็นไหมคือมันแจกของเยอะมากเออเนี่ยมีชนะหมด พี พี ด้วยนะเออแล้วก็ เข้าร่วมใน guild raid ผสมอุปกรณ์ฝึกซ้อม Ranger login สามครั้งแล้วก็ผลิตน้ำยาเอ่อแห่งพลังระดับสูงหนึ่งชิ้นอะไรเงี้ยนั่นแหละครับนะเออมันจะเกมมันแจกเพชรเยอะขึ้นมากนั่นแหละครับนะแล้วก็มาดูใน part สักหน่อยก็แล้วกันนี่ฮะตัวภารกิจพิเศษนี่ฮะอ่า clear stage หลักด่านสามสิบนะเห็นไหมก็ได้เพชรมาเพิ่มเติมแล้วนะฮะแล้วก็มีตรงไหนอีกอะ นี่ไงเลือกไปผู้เล่นระดับ Master ก็จะได้อันนี้นะฮะ แล้วก็นี่ไง clear stage หลักเห็นไหมได้เพชรแบบโหเยอะมากอะเออนั่นแหละ แล้วก็มีอะไรอีกอ้าวมีแค่นี้เหรอโอเคแต่ถึงไงมันก็แจกเพชรเยอะขึ้นนั่นแหละครับนะ อ่าโอเคครับก็ มาเดี๋ยวเดี๋ยวคือเมื่อวานผมเล่น stage พิเศษแค่ตาตาสองตาเนี่ยผมก็ขึ้นเลเวลแบบ คือเนี่ยผมดูนะผมจะเล่น stage พิเศษแค่ตาเดียวดูนะ ให้ดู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  เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวในคลิปนี้ว่าจะมาสุ่มด้วยนิดหน่อยนะอ่ะ อ่ะเปิดเปิด auto ไปแล้วกันนะนั่นแหละ โอเคอ่ะ คือเมื่อวานนะผมเล่น stage พิเศษแค่ไม่กี่ตาเลเวลมันก็ขึ้นแบบพรวดพลาดพรวดพลาดแล้วแบบเออนั่นแหละระหว่างรอตัวนี้ผมจะเล่น ไอ ดี หลักของผมในมือถือนะอ่าคือณตอนนี้ในขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ยคือผมกำลังเล่น ไอ ดี หลักในมือถือของผมไปด้วยนะฮะอ่ะก็นั่นแหละครับนะก็เล่น ไอ ดี หลักไปด้วยแล้วก็ อ่าโอเคครับเนี่ยผมก็เปิด เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมเออเนี่ย เนี่ยผมก็เปิดเนี่ย เอ เอฟ เค ทิ้งไว้แบบนี้ไปเรื่อยแล้วก็ปั๊มเลเวลไปเรื่อยนั่นแหละครับนะซึ่งแบบผมปั๊มเลเวลได้ดีมากเลยนะฮะแล้วหลักแล้วเพชรเพชรหลักๆที่ผมหาได้ก็หาได้จากการอัพเลเวลนั่นแหละครับนะคือแบบมันหาเพชรง่ายมากเลยการการอัพเลเวลมันหาเพชรง่ายมากเลยนะอ่าแล้วก็ดูนะปุ๊บเก้าสี่ปุ๊บปุ๊บเก้าอ้าว แค่นี้ เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วมัน <laughs> เดี๋ยวตลกปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อวานที่ผมเล่นนะผม เมื่อวานที่ผมเล่นมันเพิ่มเยอะกว่านี้เยอะมากๆเลยนะทำไมตอนนี้มันเพิ่มน้อยจังวะเมื่อวานผมเล่นตาหนึ่งมันเพิ่มประมาณมันเมื่อวานนะผมเล่นโอเคอันนี้ไม่เกี่ยวเมื่อวานผมเล่นตาหนึ่งคือมันเพิ่มประมาณกี่เลเวลวะ เมื่อวานนะผมเล่นตาหนึ่งมันเพิ่มตั้ง มันเพิ่มตั้งประมาณ สองสามเลเวลเลยนะทำไมนี่มันเพิ่มแค่เสี้ยวเดียวเองวะตลกปะเนี่ย เออเออช่างมันเถอะนะอ่ะนั่นแหละอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นภารกิจของวันแรกผมก็ได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนภารกิจของวันที่สองก็ได้ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะส่วนของวันที่สามอันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะเหลืออันนี้นะฮะเคลียร์ stage อะไรอะเคลียร์ เออเออไหนไหนวะนี่ไงผลิต rune แห่งล้างแค้นห้าชิ้น rune แห่งล้างแค้นเหรอ เออเออไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมว่าผมมาสุ่มกาชาสักหน่อยดีกว่านะฮะว่าจะได้ตัวอะไรบ้าง สุ่มอันไหนดีอะ คือผมอยากได้ไออัมเบโดกับไออะ ผมควรจะสุ่มอันไหนดีวะ ผมว่าผมสุ่มอันนี้ก็แล้วกันนะหรือผมควรจะสุ่มอันไหนดีวะผมคิดไม่ออกอะเออเออเอาอันนี้แล้วกันนะโอเคอะ สุ่มเลยก็แล้วกันนะหรือว่ายังไม่สุ่มดีหรือสุ่มเกียร์ก่อนเออสุ่มตัวละครดีกว่านะผมว่าโอเค อ่ะสุ่มสักหน่อยก็แล้วกันว่าจะได้ตัวอะไรบ้างนะ อ่ะโอเคมา สุ่มได้ใช้เพชร เอามาดี ตัวก็ไม่ได้โหดอะไรเลยนะคือเกลือหมดเลยนะฮะ ซุปเปอร์ความเกลือนะจ๊ะ ก็คือจริงจะเก็บเพชรเอาไว้สุ่มอย่างอื่นก็ได้แหละแต่ว่าคือเออสุ่มสุ่มไปเถอะไม่เป็นไรนะอ่ะ ก็โอเคนี่ได้ทีมใหม่มาเยอะเลยนะอ่ะแล้วก็พวกตัวนี้อัปเกรดก็จะอัปเกรดก็ได้แต่ว่าคือเงินหมดแล้วนะเงินไม่พอนะฮะอ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะโอเคครับอ่ะแล้วก็ แล้วเดี๋ยวนะทำไมอยู่ดีตันคิดคิดอะไรไม่ออกว่าจะพูดอะไร อ๋อโอเคมาทำ quest อันนี้กันดีกว่านะนี่ไง ชนะเออเล่นโหมด พี วี พี หนึ่งครั้งใช่ไหมอ่ะต่อสู้กับเพื่อนต่อสู้กับใครดีอะ คนนี้ไหมเนี่ยเนี่ยต่อสู้กับคนเนี้ยอุ้ยทีมดูแบบเออดูโหดดีเนาะเออ แหมมีการอวยตัวเองด้วยอันนี้คือ ไอ ดี หลังผมนะฮะก็ โอ้นี่ไง อ่าคือคือคือตัวนี้ผมก็ยังไม่ได้ไม่ได้เล่นรถแร่อะไรอะนะนั่นแหละอ่ะโอเคครับก็ อ่ะก็นี่แหละครับนะอันนี้คือ ไอ ดี หลังของผมนะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเล่นโหมด พี วี พี สักหน่อยก็แล้วกันผมจะสู้กับบาวก็แล้วกันนะเพราะมัน คือผมไม่รู้จะสู้กับใครแล้วอะคือมันแบบคนอื่นผมไม่มีใครเลยนะนั่นแหละ อ่ะโอเค แต่แบบอยากรู้ว่าทำไมวันนี้เลเวลเพิ่มน้อยจังอะเมื่อวานที่ผมเล่นน่ะเลเวลเพิ่มแบบพรวดพลาดพรวดพลาดเลยนะ เมื่อวานที่ผมเล่นเล่นตาหนึ่งเลเวลเพิ่มประมาณ สองสาม เลเวลนะทำไมนี่มันเพิ่มแค่นิดเดียวเองวะ แปลกๆฮะเออ แล้วแบบเมื่อวานเล่นอ้าวโอเคมีเพื่อนมาช่วยก็คือผม อ่ามาดิง่ายทีนี้จัดไปดิครับอ่า มีมีตัวไอมาเฉยเลยนะฮะ แน่เห็นไหมอ่าอันนี้คือคือตัวละครของในในไอดีหลังผมคือมันมาช่วยไงนั่นแหละครับนะเออมันจะสุ่มมาใช่ไหมตัวเกมอ่ะนั่นแหละ อ่าโอเคก็ศูนย์ถ้วยนะไม่มีอะไรเลยนะอ่ะโอเคครับ แต่แบบทำไมเลเวลมันขึ้นน้อยมันมันขึ้นน้อยแต่วันนี้วะวันอื่นเลเวลก็ขึ้นตั้งเยอะโถ่เอ้ย โอเคผสมอุปกรณ์หนึ่งครั้งก็อุปกรณ์ตอนนี้คือมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ ผมว่าผมไปสุ่มเกียร์อีกดีกว่านะ เออไม่สุ่มไม่สุ่มเกียร์มันต้องสุ่มอ่ะเออแบบอยากได้เอออ่ะสุ่ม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 ไปเถอะนะเจอไม่เจอก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยขอหาตัวดีๆสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ ซึ่งมันก็อ่ะตัวเป็ดได้อยู่โอเคอะ ตัวเป็ดเมื่อกี้ก็จริงๆถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ก็โอเคนะ แต่ถึงยังไงมันก็เกลือกว่าทุกครั้งที่ผมเคยทำเลยจริงๆรู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าเราเล่นแล้วมันแบบเกลือมากเลยอ่ะเออ มาดิอะงั้นผมสุ่มโดยใช้อันนี้ก็แล้วกันนะ เฮ้ยบอสจระเข้เอาว่ะ เฮ้ยทำไมมันไม่มีพวกไอหรืออันเบโดมาเลยวะขอไอหรืออันเบโดหน่อยสิ มันเอาแต่ตัวอะไรมาให้ก็ไม่รู้อะ โอ้โหพระเจ้าเหอะ สะสะเดี๋ยวนะโคนี่สาวคีย์บอร์ดผมได้มาสองตัวนะ นักมายากลเฮ้ยทำไมผมไม่ได้พวกไออันเบโดเลยวะ เดี๋ยวผมเล่นผิดวิธีปะเออเออช่างมันเถอะผมจะเล่นในวิธีของผมก็แล้วกันนะ คือมันแล้วแต่คนจะเล่นนะเออแต่ผมจะเล่นในวิธีของผมนะก็คือสุ่มไปเลยอย่างเงี้ยแหละ เจอไม่เจอก็ช่างมันนะฮะ กระบองเพชรอย่างน้อยก็มีหาตัวอะไรก็ได้แบบ เออตอนนี้คือเอาตัวอะไรมาก็ได้เอาใช้ไปก่อนนะเออนั่นแหละเพราะคือแบบนั้นตอนนี้คือตัวละครมันก็ยังแบบไม่ได้โหดโอ้านี่คือตัวอะไร เทรุกิตัวอะไรอ่ะมันอยู่ในนี้ปะ อ้าวหนึ่งในสี่ตัวนี้เว้ยแสดงว่าตัวนี้น่าจะโหดใช่ไหมเพราะมันอยู่ในเนี้ยเออแล้วคือสุ่มได้ตอนตัวใบสุดท้ายพอดีเลยโอ้ เอาวะยังดีที่ไม่เกลือมากนะจ๊ะ โอเคตอนนี้ทีมก็เริ่มมี Ranger เยอะขึ้นแล้วนะฮะมาเรามาจัดทีมใหม่กันหน่อยดีกว่านะฮะใส่นี้ไปเลยเทรุกินะฮะ ระยะเวลาในการ reload คือกี่วิสิบแปดวิ พระเจ้าเหอะ อ่ะโอเคครับ มาเดี๋ยวคือทีมมันก็ยังไม่ได้มีเลยโหดมากเลยอาจจะใส่เอคูบไปก็แล้วกันนะ แล้วก็ต้องกดอันไหนวะระดับปะเออ แล้วก็ใส่พวกคือจริงตัวนี้ก็ใส่ไปเถอะนะคือมันยังแบบมันยังไม่ได้โหดเลยมากแต่ก็ใส่ไปเถอะนะนั่นแหละ แล้วก็มีบอสจระเข้เดี๋ยวนะอันนี้ผมควรจะอัพตัวไหนดีอัพตัวนี้ก็แล้วกันนะโอเคมา โอเคคือคลิปนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่นะคือมันเป็น ไอ ดี ใหม่ไงมันยังแบบมีอะไรให้เล่นไม่ค่อยเยอะนะนั่นแหละ โอเคจัดไปครบสี่ตัวแล้วนะจ๊ะ อ่าฮะ เยี่ยม ตัวนี้คือเน้นเน้นอะไรเน้นโจมตีใช่ไหม งั้นก็ต้องเน้นโจมตีกายสินะและไหนโจมตีกายวะ แล้วคืออุปกรณ์มันก็ยังแทบไม่ค่อยมีเลยโหเลยนะเอาจริง อ่าเอาไหนดีอะ ผมควรจะใส่ไหนดีอันนี้เหรอ เออไม่รู้อะเดี๋ยวนะอันกลาง คืออันนี้มันเป็นเวทโจมตีใช่ไหมเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มีเวทโจมตีไหมมันเป็นโจมตีกายอะความว่องไวอะเออนั่นแหละ งั้นผม ผมควรจะใส่อุปกรณ์อะไรดีวะคือผมยังไม่มีเกียร์โหดๆเลยอะเออผมหรือว่าต้องไปสุ่มจริง คงจะต้องอย่างนั้นแหละแต่ว่าคือ เพชรผมก็มีไม่ค่อยเยอะนะ หรืองั้นเอาไงดีเดี๋ยวนะ ดูก่อน คือมันมันจะได้เพชรอีกทีตอนไหนวะผมผมดูก่อนนะคือเพชรผมจะได้อีกทีก็คือตอนนี่ไงเคลียร์ด่านหนึ่งร้อยโอเคงั้นก็เดี๋ยว อ่ะก็โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ด่านเก้าสิบเอ็ดใช่ไหมก็ โอเคงั้นตรงนี้ผมขอฟ้าเฟือภาพเล่นยาวๆเลยก็แล้วกันจนถึงด่านหนึ่งร้อยนะโอเคครับก็เดี๋ยวฟ้าเฟือภาพเลยฮะ โอเคครับทุกคนนะตอนนี้ผมก็มาถึงด่านหนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่ะและคือตอนนี้ผมบอกเลยผมเล่นลำบากมากเพราะคือผมต้องกดทั้ง ไอ ดี หลักไปด้วยแล้วก็กดทั้ง ไอ ดี สำรองอันนี้ไปด้วยนะนั่นแหละครับนะคือ ไอ ดี หลักตอนนี้ผมเล่นด่าน hard ด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบอยู่แล้วคือผมต้องกดปล่อยตัวละครไปเรื่อยและ ไอ ดี หลักและ ไอ ดี ที่ผมเล่นอยู่นะตอนนี้ผมก็ต้องกดปล่อยถ้าใครไม่เห็นภาพผมตอนนี้คือจะรู้นะว่าผมแตะทั้งมือถือแล้วก็เล่นทั้งคอมไปด้วยคือแบบกดทั้งสองอย่างเลยอะเออนั่นแหละ <laughs> ดูจะเล่นลำบากเนาะโอเคผ่านด่านหนึ่งร้อยเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะ โอเคผ่านด่านหนึ่งร้อยเรียบร้อยไปรับเพชรแล้วก็ไปสุ่มเกียร์กันดีกว่านะฮะ อ่ะ อย่างน้อยได้เกียร์หกดาวมาสักอันนึงก็ยังดีนะอ่ะผ่านด่านหนึ่งร้อยเรียบร้อยนะฮะไป นี่ไงก็คือมันจะมีแบบพวกเออนั่นแหละมันจะมีพวกแบบแพ็กเกจเอาเพชรอะไรเงี้ยซึ่งผมผมก็ไม่คิดจะซื้อหรอกนะคือแบบผมสายฟรีไงผมไม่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 เคยคิดจะเติมเกมหรอกนะโอเคครับอ่ะ แล้วก็ไปสุ่มเออเขาเรียกว่าสุ่มเกียร์ดีกว่านะฮะโอเค มา รอบนี้เอาเกียร์ไหนดีอะ และแล้วมันต่างกันไงในสองเนี่ยผมเอานี้แล้วกันนะโอเค จัดไป จัดไปครับมาสุ่มเกียร์นะจ๊ะ ขอเจ็ดดาวแค่อันเดียวพอ เอ่อได้อยู่ อ่าโอเคยังดียังดี โห โอ้โหตายโอ้โหตายแล้วทีนี้โอ้ เกลือโคตรเลย มีดีกว่านี้ไหมเนี่ยเจ็ดดาวสักอันยังไม่มีเลย และเสียงจะหายไปไหนเนี่ย จะทำเสียงหายแล้วไปวะ โอเคครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะอย่างน้อยก็ได้ของดีมาอยู่บ้างนิดหน่อยนิดนิดโอ๊ยอะไรของผมเนี่ย อย่างน้อยก็ได้ของดีมาอยู่บ้างนิดหน่อยนะโอเคครับอ่ะ ก็อ่ะนี่ฮะตอนนี้ก็ได้มีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาตัวนึงแล้วนะฮะตัวนี้เป็นความว่องไวใช่ไหมงั้นมาใส่อุปกรณ์กันดีกว่า ใส่อุปกรณ์อะไรดีอะ อุปกรณ์ที่มันเน้นโจมตีอ่ะเออนี่ไงโจมตีกายเห็นไหมอ่ะใส่ไปแล้วกันนะ โอเคก็เพิ่มพลังโจมตีก็ คือเกียร์ผมมันยังไม่ค่อยโหดเลยอ่ะเออเออเอาไหนดีอ่ะคือมันมันไม่ค่อยมีไหนโหดเลยอ่ะแล้วเมื่อกี้ที่ได้มาคือมันมีอะไรบ้างอ่ะผมก็ลืมละอันนี้เหรอ แรงโจมตี critical โอเคอันนี้แล้วกันนะ โอเคอ่ะก็คือคือจริงก็ใส่ใส่ไปก่อนนะเพราะคือมันยังไม่ได้แบบมีของดีอะไรเยอะมากไง สุดยอดสุดยอดเกียร์จริงว่ะโอเคครับอ่ะก็ มันมีวิธีหาเพชรจากจุดอื่นอีกไหมเผื่อแบบหาเพชรเพิ่มเติมได้แล้วก็จะได้เอามาแบบเอามาเปิดอีกในเงี้ยเออเอายังไงดี มันมีวิธีหาเพชรจากที่ไหนอีกไหม ก็ก็คือจริงแล้วก็ต้องก็ต้องเน้นอัพเลเวลเอาอะเออแต่ว่าก่อนจะเล่นแบบอัพเลเวลอะไรเจ็บร้อยมันน่าจะนานอะเดี๋ยวผมว่าผมไว้มาต่อคลิปหน้าดีกว่านะฮะคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นระดับ Master เลยนะฮะงั้นงั้นทำไปดีคลิปนี้ เอ่อทำไปดีอะ ผมคิดไม่ออกแล้วเดี๋ยวนะทีมเหรอ เดี๋ยวนะตัวนี้อัพได้ไหม เดี๋ยวนะเลยโอ้โห เดี๋ยวนะ ผมควรจะทำอะไรดีทุกคนผมผมคือตอนนี้ผมบอกเลยผมตันนะผมคิดหมดผมคิดไม่ออกแล้วนะว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะฮะผมตันเลยเนี่ยตอนเนี้ย อัปเกรดตัวอะไรดีอะ เอ่อระดับระดับโอเคไหนดูดิมันมีอะไรอัปเกรดไหม ตัวนี้เหรอ งั้นงั้นผมเอามาอัปเกรดเอคูโบเลยไหม เออโอเคงั้นผมขออัปเกรดตัวนี้เลยก็ไม่ใช่อุปกรณ์สิเราจะอัปเกรดเข้าใจไหมอัปเกรดเออโอเคมา เรนเจอร์ชนิดเดียวกันใส่ไปใส่ไป หุ้ยเนี่ยขาดอีกขาดอีกแค่หนึ่งตัวก็ได้เลเวล max แล้วเนี่ย อ่ะโอเคตอนนี้มันก็น่าจะน่าจะลดระยะเวลาสร้าง Ranger ลงนะเหลือเท่าไหร่เหลือสิบสี่วิเออตอนแรกมันยี่สิบสี่วิโคตรนานเลยตอนนี้ค่อยโอเคหน่อยโอเคอ่ะ ก็ส่วนพวกตัวพวกนี้ก็ ก็ โอ้โหคือร่างอันต้ามันใช้เวลาไม่ค่อยนานใช่ไหมนั่นแหละอ่ะไปเล่น พี วี พี สักนิดนึงก็แล้วกันนะมันมันสุ่มเหมือนใครให้มา โจ๊กเกอร์ป่ะอ่าโจ๊กเกอร์จริงด้วยโจ๊กเกอร์นี้เป็นมันเป็นตัวละครที่แบบ มันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบ คือมันเป็นคู่ต่อสู้ที่เราทุกคนจะต้องเจอใช่ไหมเวลาสร้าง ไอ ดี ใหม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่เออแต่ยังไม่สู้แล้วกันนะ งั้นคลิปนี้ผม จริงๆยังไม่อยากจบนะแต่ว่าคือ เออแต่มันไม่รู้จะทำไปแล้วอ่ะงั้นก็จบคลิปเลยก็แล้วกันนะคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะอย่างน้อยสุ่มกาชาก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นอย่างน้อยก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นอย่างน้อยก็ยังได้ตัวเทรุกิมานะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้โหดเท่าพวกแบบคือมันอาจจะโหดนะแต่ว่าผมอยากได้พวกไอหรืออันเบโดมากกว่าเออนั่นแหละแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะอย่างน้อยได้ตัวได้ตัวนี้ก็โอเคแล้วนะฮะอืม คือจริงๆผมอาจจะเล่น พี วี พี นะ ผมผมเดาว่าผมน่าจะเล่นผิดวิธีอ่ะเออนั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมจะเล่นในวิธีของผมก็แล้วกันนะฮะใครจะใครจะเล่นวิธีไหนก็แล้วแต่เลยผมไม่สนนะผมจะเล่นในวิธีของผมก็พอนะนั่นแหละโอเคอ่ะ โอเคเออไม่ไม่ต้องสอนเล่นเป็นแล้วจ้า รูป tutorial ยังมีเรื่อยๆเลยเว้ย โอเคก็แปรรูป แปรแปรแปรรูปเพื่อหาโอ้ย พอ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 โอเคอ่ะ แล้วก็มันมีอะไรให้แปรรูปไหมคือแบบมัน เออ คือจริงๆแล้วแบบถ้าที่ผมไปดูช่องกรซุดมาเนี่ยคือเขาเล่นแบบเขาเอาแบบเขาเอาพวกอะไรก็ตามเขาเอาเขาเอาแบบพวกอุปกรณ์เจ็ดดาวหรือแบบไม่ใช่สิคือเขาเอาอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูเหมือนกันนะคือเขาเอาเขาอะไรสักอย่างมาแปรรูปแบบเออนั่นแหละแล้วเขาก็หากบแล้วเขาก็มาที่ห้องทดลองการหลอมเนี่ยแล้วเขาก็แบบเออแล้วเขาก็แปล แล้วเขาก็ไอเนี่ย เนี่ยแล้วเขาก็หาไอเนี่ยเนี่ยเออกบแปดดาวเนี่ยเออนั่นแหละครับนะคือมันสามารถหาได้จากตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยก็คือหลอม เดี๋ยวนะมันต้องมีดิดูมันไม่มีแล้วไม่มีแล้วเหรอ มันจะมี quest หลอมหลอมนั่นน่ะ หลอมเออเพื่อที่จะ หลอมในห้องทดลองเออนั่นแหละคือคือมันจะได้มาเออแต่ว่าทำไมนี่มันไม่มีวะ นั่นดิเดี๋ยวนะเอ้ยอัปเกรดเทโลกิเป็นขั้นสูงสุดมันจะได้นี่ด้วยเหรอเดี๋ยวนะผมขอไปดูก่อนนะว่าอัพได้หรือเปล่าแต่ว่าทำไมมันไม่มี quest หลอมของนั้นแล้ววะมันไปไหนแล้ววะหรือว่าเขายกเลิกไปแล้วเหรอ โธ่ไม่โอเคอ่ะได้ขนนกด้วยก็ดีนะอ่ะ งั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวโอเคสรุปเลยคลิปนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้น master นะก็เออไม่เป็นไรปล่อยไปเถอะนะอ่ะ ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะก็ในคลิปนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาบ้างในนิดนึงนะฮะ อัปเกรดขั้นสูงสุดคือโอ้โหพระเจ้าขาดบานเลยว่ะ เอ่ออันนี้เหรอ อะอะไรเนี่ยคือมันหาได้จาก stage stage พิเศษอะนะนั่นแหละเออ อันนี้เหรอห้องทดลอง เลียวนาร์ด นายไม่ต้องสอนเราเล่นเป็นแล้วเข้าใจไหมอยู่ เดี๋ยวนะแต่ละอันแล้วมันใช้ของเยอะด้วยเออผมว่าปล่อยไปเลยกันนะโอเคอะ โอเคก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะก็ได้ตัวโหดเพิ่มไปอีกหนึ่งตัวนั่นก็คือตัวเทรุกินะฮะอ่ะ โอเคครับแล้วก็พวก quest ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็เนี่ยแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว stage หลัก stage stage พิเศษเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่นนอกรอบเลยก็แล้วกันนะไม่แน่ในคลิปหน้าอ่ะไม่แน่ในคลิปหน้าเนี่ยผมอาจจะกลับมาอีกทีนึงอาจจะขึ้น stage สองร้อยแล้วก็ได้ใครจะไปรู้นะนั่นแหละอ่ะเนี่ยตอนนี้ผมอยู่ด่านหนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหมนั่นแหละไม่แน่ในคลิปหน้ามาอาจจะขึ้น stage สองร้อยแล้วก็ได้ก็รอดูแล้วกันนั่นแหละครับนะโอเคครับก็ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากแค่มาสุ่มตัวละครเพิ่มเติมเฉยแล้วก็ได้ตัวนี้เพิ่มมาหนึ่งตัวแล้วนะก็ถือว่าโหดอยู่พอสมควรนะก็อย่างน้อยก็ได้ตัว อย่างน้อยก็ได้ตัวดีๆมาสักตัวหนึ่งก็ถือว่าถือว่าเป็นอันโอเคอ่ะเออนั่นแหละครับนะ อ่ะโอเคครับก็ยังไงก็ตามมันก็สำหรับคลิปนี้ก็ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมขอตัวไปนั่งเล่นนอกรอบยาวๆเลยก็แล้วกันนะโอเคครับ ยังไงก็ตามก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เพิ่งจะปิดคลิปไปได้เมื่อกี้นะเมื่อกี้พอผมพูดอะไรเสร็จพอผมพูดปิดคลิปเสร็จปุ๊บผมก็ไปนั่งเล่น stage พิเศษต่ออีกแค่ไม่กี่ตาแล้วดูเลเวลผมตอนนี้ฮะ master สามสิบหกแล้วทำไมตอนแรกตอนผมเล่นแค่ประมาณ สองสาม ตาเลเวลมันขึ้นแค่ไม่ถึงหนึ่งเลเวลวะพอมาเมื่อกี้ผมเล่นไปแค่ประมาณสิบกว่าตามันขึ้นแบบโอ้โหมันขึ้นไปสี่สิบห้าสิบเลเวลเลยคือแบบพอเลเวลจะขึ้นเยอะแม่งก็เยอะเกินเลยอะเออนั่นแหละครับนะอ่าแล้วตอนนี้ผมก็ได้อัปเกรดตัวนี้ให้เป็นเลเวล max เรียบร้อยแล้วนะครับนะนั่นแหละแล้วก็ณตอนนี้ผมอยู่ master สามสิบหกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอ่าแล้วก็ตอนนี้มีเพชรทั้งหมดสองร้อยกว่านะมาสุ่มเกียร์อีกอันนึงก็แล้วกันนะคือตอนนี้ผมอยากได้เกียร์มากเลยนะฮะมาขอสุ่มอีกสักอันนึงก็แล้วกันนะเกียร์คือจริงจะสุ่มอันนี้ก็ได้แหละแต่ว่าผมขอนี้แล้วกันนะอ่ะ เดี๋ยวมาสุ่มเกียร์อีกสักอันนึงก็แล้วกันนะฮะ โอเคมา มาขอขอเหอะหกดาวเอาไหนก็ได้เอามาเหอะ ชีวิต โอ้โหมันเอาที่มันดีๆหน่อยเออเออได้อยู่ได้อยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่าโอเคอยู่โอเคอยู่ มันไม่คิดจะเอาเกียร์เจ็ดดาวให้ผมเลยเหรอเนี่ยโหยอ่ะโอเคอย่างน้อยก็เนี่ยเห็นไหมแต่คืออย่างน้อยเกมโอ้โอเคสุ่มได้ก็สุ่มดีครับรออะไร สุ่มได้ก็สุ่มเลยครับรออะไรครับผม อ่ะโหขอแปดดาว ultra สักตัวหนึ่งถือเป็นอันโอเค อ่ะโอเค เยี่ยมอย่างน้อยในการสุ่มหนึ่งครั้งแบบนี้เนี่ยผมขอให้ได้สโคปแปดดาว ultra สักตัวหนึ่งถือว่าเป็นอันโอเคนะอ่าแล้วก็คะแนนมิตรภาพตอนนี้คือผมก็เริ่มส่งคะแนนไปบ้างแล้วนี่นะเพิ่งกดเมื่อกี้เลยนะนี่ฮะอ่านั่นแหละโอเคก็มาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนั่นแหละครับนะก็ เนี่ยเห็นไหมอัปเกรดก็ อ่าคืออ่านี่เห็นไหมมันมีนี่ไงมีระดับ master เพิ่มขึ้นมาแล้วนะอ่าเดี๋ยวผมขออัพแร่ธาตุหน่อยก็แล้วกันนะมันใช้โอ้โหพระเจ้าเยอะจังวะใช้เดี๋ยวนะขออัปเกรดให้ถึงขั้นไหนดีวะ อันนี้เหรอ อ่ะก็ก็นั่นแหละเออเดี๋ยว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 ผมค่อยอัพอีกทีนึงก็แล้วกันนะอ่ะโอเคครับก็โอเคก็มาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะผมนะนั่นแหละอ่ะ อ่ะก็ณตอนนี้นั่นแหละครับนะคือผมก็มาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะ นั่นแหละครับนะคือผมก็มาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะฮะนั่นแหละแล้วก็ณตอนนี้ผมอยู่เลเวล master สามสิบหกแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นเพิ่มเติมเรื่อยๆเลยนะครับนะนั่นแหละอ่ะจริงๆแล้วเกมแจกเพชรเยอะขึ้นมากเลยนะนั่นแหละครับนะโอเคครับอ่ะก็โอเคครับยังไงก็ตามก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย